ถึงพระองค์หรือไม่ พระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง โลกวันนี้มีปัญหาถ้าทุกคนตระหนักแล้วนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ โลกนี้จะไม่มีปัญหาแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดเลยนะครับ ในชีวิตคนคนหนึ่งในโลกใบนี้ ไม่มีใครหรอกครับ มนุษย์คนไหนที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งชีวิต อดหลับอดนอน เวลาที่เราหลับพระองค์ท่านตื่นทำเพื่ออะไร ตัวเองพระองค์ท่านได้อะไรทำเพื่อคนอื่นทั้งหมด สิ่งเดียวที่เราสรุปได้ ผมสรุปนะครับ ผมรู้สึกและผมเชื่อว่าคนไทยรู้สึกเหมือนกัน พระองค์ท่านใช้ความรักนำหน้าครับ พระองค์ท่านรักประชาชนของท่าน พระองค์ท่านรักลูกหลานของท่านทุกๆคน เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านถึงทำแบบนี้ได้ แล้วเราคนไทยแล้วครับ ลูกหลานไทย เราจะมาแบ่งแยกกันทำไม เราจะมาต่างกันทำไม ไม่ว่าเราจะอยู่เชื้อชาติใดศาสนาใดในแผ่นดินนี้เราอบอุ่นเสมอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอสิ่งเดียวเลยครับ ลูกหลานไทยรักนะครับ รักกันครับ ผมอยากเห็นคนไทยรักกันนี่แหละครับ สิ่งที่หลวงพ่อและพวกเราทีมงานพยายามทุกอย่างครับ พยายามทำทั้งหมดมาเนี่ย ขอแค่เดียวครับ คนไทยรักกันนะครับ ขอบคุณมากๆจริงครับ พี่น้องครับ
ตื่นขึ้นมาแต่เช้า แม่หุงข้าวต้มปลา จวนจะได้เวลา ไปท้องนาอีกครา ทุกวันคืนแม่อยู่ด้วยความหวัง ดังแสงทองส่องฟ้า ลูกแม่นั้นไปศึกษา ในสังคมชาวกรุง ตาแม่มองลูกรัก วันที่เจ้าจาก ไฟ แม่เคยทุกทนเพียงใด และลูกไกล อกตรม เมื่อลูกจบ จากการศึกษา แม่คอยตั้งตาชื่นชม ลูกลาลงระเริงสังคม จงหวนคืนบ้านนา นาก็คือความหวัง ดังชีวิตจิตใจ จนเดือนดับ ลาบลวงไป ไกล หนทางลูกจร ม่านเมฆบดบังในตา สาริกา ไม่คืนกลับคอนทุกคืนวันแม่มิได้หลับนอน คอยเจ้าย้อนบ้าน ตื่นขึ้นมาแต่เช้า แม่หุงข้าวต้มปลา ดูแสงทองส่องมา ไปท้องนา อีกที ทุกวันตื่นแม่ก็ยังเฝ้าหวัง หวัง ถึงวัน สุดท้าย รอจนแม่ถึงวันสิ้นใคงได้พบลูกชาย
ขอบคุณมากๆนะครับ พวกเรา ทุกคนเป็นพี่น้องกันนะครับ บนเวทีมันก็เลยเรามีแม่คนเดียวกัน ถึงแม้แม่เราจะไม่อยู่ เราก็จะจดจำสิ่งดีๆที่แม่ทำไว้แล้วก็เดินตามรอยแม่นะครับ แต่อย่างที่บอกแล้วครับว่าเดือนหน้าเป็นเดือนสิงหาคมนะครับ เป็นเดือนแห่งวันแม่